บ่ได้หยอกแล้วแม่วัดใต้ติดเฮือนติดสั้นนี่ล่ะข่อยไปเพ่นมื้อนี่แม่
มึงอ่านมึงใบหมอตรวจสุขภาพกูบ่
เป็นหยัง
กูยังเป็นความดันอยู่มึงเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีกูสิดันขึ้นดันลงบัดนี้
เว้าจริงๆเว้าอีหลีนี่ล่ะแม่
โอ้ย สูถาสูถาสูถาเด้อ
แม่หยังสูถะ
กูลบคำอธิษฐานกูว่างั้น บ่มันบ่ยื่นกะจ้างดอกกินแล้วให้มันเที่ยวขี่อยู่ยังขึ้นเด้อสาธุ
โอ้ ย
มึงกลับขึ้นไปเลย
กลับขึ้นไปหยังแม่
ไปเหยียบข้อมันหักมาแดกบองกูขึ้นมาหัวประตูแข้งกูเหมือนนั่นแหละ
โอ้ยอย่าว่าจังสั้นแม่
โอ้
ท่าน
ย กูคือพอ
คือพ่อหยังแม่
เงินพันกู มึงไปเลยสร้างมาทักประกาศ
ไปหยังล่ะ
มึงยังสมจิตประกาศนี่มันจะเอาขึ้นยากกูบ่ทันไปเอาขึ้นมามึงไปเพ่นมือเดียวมึงท่านพันหนึ่งมึงไปบ่10 มือจะบ่ได้ขายหน้าพอมึงท่านกี่บัดนี้
โอ้ยแม่ท่านไปแล้วอย่าไปห่วงนำหาสาธุโมทนาสาธุการเอาแม่บุญสิได้มากมีผุนตัว
สิหน่อยสิไหลกระจ้างห้ามต่อกูภาษาแท้ละ
เอาสาธุ
บา นี้ สั่งมาสูนดอกลายดีส่วนลายดี ใจหายนี้เมีย ลีเอ้ย โอ้ย เมื่อยใจเด้ บ่เกือบไปอ่านคาดว่า ว่าสิว่าแม่พ่อล่ะคือพ่อเพิ่นบ่พื้นก็เลยถีบไปแม่ที่ พ่อ แม่เอ้ยลูกสาวแอบดอกบ่ดีมาสร้างเขาสร้างเรื่องมาทำให้พวกแม่เคือง เมื่อนั้นยายนกเอียงได้รู้เรื่องลูกสาวไป ตากะลังโหตาเบื่อละอาลูกสาวน้อยมันนั่นพ่อยดอกหาเรื่องค่อยส่วนไหลจนนาใครแอบไปเลี้ยงดอกบัดใดบนโตคอยว่าเบื่อเหม็นเมียสุบินเออ นะละพูดว่าแม่น้อยอยากเล่นเขียนย่องดอกพอหอยมันมาลอยไปเพี้ยนสร้างกวดดีอีพีปิ้นนะไปกินทั้งวัดใดให้ไก่กินเสียไข่กลัวมึงสร้างเห็ดดอกไปทั่ววัดเหนือมีโจ โกเป็นอย่างแล้วก็บอกไป อีเวนเออ แม่ง่ายมองมากมานั่งทั้งปีคนที่แจกผู้ละเสียนดอกฝ่ายนะ ขอยว่าอยากหันไปทางนั้นว่า
หันมาโลด
ว่าจะเลื่อนหูจะเลื่อนตาข่อย เฮ้ย อย่าหัวดูเลยเด้อมันมีแนวคำบอน่ะทั้งใต้นั่นน่ะ กับมันโยมแค่ลุกลุกลุกกันเนี่ยเห็นมิเตอร์หัวโดนข้อไปทั้งเฮ็ดจังไหนองค์นึงเสียไปดิ ตกลงมีหันโอ้ยบ่อยากฆ่า
ว่าอยากพากแนวไหนแม่
เอามึงบ่เคยเห็นมันต้มมือมึงติ
ต้มแนวไหน
เอาต้มแล้วกัน ใส่ใบมะขามอ่อนแล้วตักใส่ถ้วยมันจะลอยอองลองอยู่ในถ้วยมีแต่หนามันโผล่โผล่ขึ้น
จะเลือดขึ้นใช่ไหม
เอากูไม่เห็นมึงก็สิคือภาคบ่พอนี่ล่ะ โอ้ย มันสิได้ไข่บ่เนาะ ผู้ใดสิไข่เนาะมันเนาะ ฟังเว้าอยู่นี่บ่คือละล่ะข่อยว่า ข่อยก็ไข่อยู่ดิใช่แสนน้อยก็ได้ผู้ให้นี่จุ่มพ่อมันสุรินทราชนี่ ผู้ใหญ่สมจิตเราก็จังผู้ไข่อยู่ โอ้ยหูบ่พระดอกวัดไตวินัยบ่หัวสา อันนะบ่ศึกษาธรรมะอีกพระนิ่งก็หัวดื้อแม่บ่ถือพอดีมีเรื่องกันกะไดเถื่อบ่คือพระดอกวัดเหนือถือวินัยยึดมั่นผู้ใดพอได้ยกยอโอ้ยอินนะละยาผู้งองมึงหูบ่เป็นพระรูปบ่มีศีลลูกเอาดินมารดากะหาบาบุญตัวบามึงยังทำเสือหน้าไปจังเพ่นดอกอีกอยู่อีแก้ว โอ้ยน่าสิถามันดารูพองเสียไหลเข้าปั่นทั้งป่าลาว่าเจียวบอง อินนะโอ้ยเดโนวัดที่เมโนยกย่องลูกผัดบ่สันละเสืออื่นอีกาสะบอมึงเปลี่ยนเสือมันจากนางแก้วอีแหง เอ้ย
แห้งจังไหนแม่นกแก้ว
นกขุนอืด นกเข้าล้าน
โอ้ย กะแก้วสานกแก้วสา
หือ จะมันตั้งชื่อผิดกันเด้อ นกแก้วนกขุนทองจะว่ามันเถียงเป็นนี่ โอ้ย นาย โอ้ยลูกแม่เอ้ยความเป็นจริงบ่แม่นแล้วอยากมองหาเรื่องใส่คิดมึงเปียงก่อภัยแม่ปลูกเองโนดเท เทลักกินนอลักสะแตกยังบ่แล้วกะตัดใส่บ่หอดลำโอ้โอ้ โอ้
สแตกจังไดแม่สันสันสัน
กะจะแตกตัวบ่ขอเนาะ
สันอย่าไปว่าจังสั้นแม่
ลักอยู่ลักกินเป็นจังสั้น
โอ้
นาย ไปทางไหนกะจ้างมาแล้วเนาะไม่ก็แม่ สร้างบ้าน เมื่อหน่อยนี่แล้วต้องก่อนสิไปติดสติกเกอร์ไว้ทีเดียว ก่อนนายเว้ย ที่มันบ่ดีเรื่องเฮือนอยู่ติดวัด มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อหมู่สองนี่ผู้ใดอยู่ใกล้ง่ายออกให้มันเบิดโลด ไปตั้งให้มันเป็นเดินห้างอยู่หันให้งูเห่าไปอยู่ได้หลายตอดมันตายขึ้นพาทั้งนี้ พวกเลยว่าตาย โอ้ยบอกขอแม่น้อยอีกซ้ำว่ามันเกิดอยู่ในวัดแม่พระรักพระขี้โกงบัดทรงเพนให้กินจอยสร้างหาความให้กูปล่อยแต่นอมึงคือลูกหา โอ้อีห่า
ลูกห้าน่ะนะแม่ถือแล้ว
มันคือเป็นปอบ
ใครอยู่ข่อยก็เป็นลูกเนาะ
มึงบอกดีๆเด้อ
เอ้าข่อยเป็นลูกเจ้าเป็นวะ
อยู่นี่กูว่าตัดอีสันว่าจำไหนเด้นี่ แกงไปนี่ผู้ใดสิเร็วกว่ากันมึงว่า มึงสิแซวท่านกูบ่โอ้ย เบอร์ดีนี่น้ำมันใกล้กว่าป๋องเป่ากะไก่เด้โอ้ย ปฏิปูเออเป็นหยังล่ะพาตีกัน ก็เจ้าบอกว่าแม่กับลูกตีกันเด้
เออ
ยาเด้
เขาบอกว่าดอกแม่
เขาบอกว่าแล้วคนนี่แหละจะว่านี่โอ้ยหน่อยก็ไม่โพ่แล้วกู
โยมพอ ขอหมอนเนี่ยหน่วยหนึ่ง หมอน
โอ้ยสร้างหาความให้กูปล่อยแต่หนอมึงเหือลูกหามึงมักพระสันบอกว่าจังไปเพียงโนวัดไตอีพีบ้าหาบ่ลูก นะแล้วต่อไปนี้แม่ขอบอก จงห้ามไปส่งอีกคนสองลองเบิ่งดูกันมึงขึ้นเลือแม่คิงต้องตายเงียนอย่าแกนตีนไปหาเสียนอย่าแอนอกไปหาหอกพระกระจอกคือจังพระดอกวัดไตบุญสิได้ยาสุฟันแม่นฝันพ่อกะบอคิวอีเอียง อีแก้ว
เจ้าคือหลงซื่อข่อยแม่
จากนั้นแล้วมือกูก็เป็นลูกนี่ละ
นั่นละอยากให้หลายมันเป็นจังสั้นละ
โอ้ยให้เจ้าของหลังจังหวัดจังยื่น
เมียนบ่ล่ะ
ห่วยแม่นตัวไอ้ผู้อื่นให้กับพี่กันเบิดบ้านเลยเว้ย สั่งเว้ยบ่ให้ผู้ใดให้เด้อตั้งแต่พ่อมึงกูก็บ่ให้เด้อบอกความเดียวเท่านั้นได้พ่อมึง
ว่าหวังไหน
นอกนั้นกูเว้าเบิดเลย
เอ้า
สิได้บอกยังหลายความเถอะสุรินทราชแหมบอกความเดียวเท่านั้นล่ะบ่บอกหลายความดอก นอกนั้นมึงจะใช่แสนสวยละเบ้า โอ้ยลูกเมียเอ้ยเมืองสมภารนอวัดนั้น
เมืองอีหยัง
เอาวัดนั้น
วัดไหนวัดนั่น
วัดนั้นแหละ
วัดไต
เศร้าเบ้าต่อจากนี้มึงก็จะเบ้าอย่าได้ยินคำว่านั่นอยู่เฮียนอยู่ซ่านกูมันเป็นอัปมงคลเห็นว่ากูหลงด่าเจ้าของว่า เข้าใจบ่
จบลำหนาผู้หลงเนี่ยเนาะ
โอ้ยเมืองสมภารโนวัดนั้นเขตบ่เก่งคือหยังฟังสวดมนต์ทั้งวัดกะสวดหลายดอกเกินบ้านงานในมนต์พระวัด
วัดไหน ออกเสียงได้ไหมล่ะ
งานใดมนต์พระวัดนั้นนางขาแข็งพวกแม่ออกแม่พอบอกลูกไปอย่าไปโยงดอกเกี่ยวพันเอ้ยอินนะอีตุลูเอ้ย
จ้า
รู้พ่อใจครับ
พ่อใจ
ตัวลูกเอ้ยคันมึงไปอีกนั่น
เป็นหยัง
แปลว่ามักบักสมภาร
บักจังไหนแม่
ก็มักตัวกูบ่นับถือ
โอ้ยเว้าเอาความดีความงามแน่แม่มันสิเป็นบาปเป็นกรรม
เป็นพระกูก็สิว่าบักอันนั้นตัว ถ้าเป็นแม่ชีกูก็สิว่าอีอันนั้นตัว
เอา โอ้ยสิเอิ้นพระบักจังไหนแม่
โอ้ยแปลว่ามักสมภารอยากมีผัวโล เป็นจานจังทรงเพนจังหันเศร้า ให้ไปเรื่องเดียว โอ้ย โลกก็ให้คนโลกนี้ โลกนี่ว่าอยากได้เด้อ โลกนี่ผู้ใดก็อยากได้ด้วยนี่ เฮ้ย มีความสุขตีเดียวเนี่ย
เอ้ามีความทุกข์กันเนาะจังหัว คันมีความทุกข์ก็สินั่งไห้ตัวเนาะ
อีก คือจิตว่าใจข้างนอก คือจิได้แล้วนะน้ำเบอร์สองเนาะ
นั่นเห็นบ่
กูเลยขาดใจอยู่นี่เดียวนี่นั่ง
ข้าจะหยังแม่
กูขึ้นว่าเรามาตอนไหนกูขึ้นว่า
อุ้ยเรามาตะหึงแล้ว
มีแล้วเมียแล้วบอกพ่อ
เนี่ยไปแล้ว
ไปแล้วว่าตัว โอ้ยลูกแม่เอ้ยข้ามึงไปอีกนั่นแปลว่ามักสมภารอยากมีผัวดอกเป็นจานจังทรงเพนจังหันเศร้าให้มึงเศร้าแต่เดี๋ยวนี้วัดบดีกูบ่ลำสิเป็นบาปดอกเป็นกรรมย้อนเบาเพื่อนพวกวัดไตยาอย่างบ่สะอ่อน
โอ้ยจะเหม็นคักเนาะแม่
เอ้านี่อยู่ไสนี่
ฮะ
อยู่ไสนี่ ยางศรีสุรา
ยางศรีโสรา
จังหวัดไหน
จังหวัดมหาสารคาม
สารคามกับกาฬสินธุ์ก็ใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นสารคามกาฬสินธุ์ต้องเฮ้ย
เฮ้ยแนวใดอีกแม่
และในเวลานี้ แม่เอ้ยแม่
เจ้าเป็นแม่เจ๋งสิเอิ้นหาแม่อีกอยู่บ่
บ่แม่ผู้ฟัง
โอ้แม่ผู้ฟัง
โอ้จะเป็นมึงให้กูเว้าเปลี่ยนเนาะ เมื่อเคยได้ฟังที่เพชรสมัยเพชรล่มช่วย
เอาก็เกิดได้ไงรุ่นเกิดบ่ทันแม่
นั่น แสงยนต์มึงบ่ได้ฟัง
เอาบ่ได้ฟัง
วงศิลป์น่ะ
ว่าจังไหน
เฮ้ย น่ะแต่ถ้าแต่ก็ยังหัวจักเฮ้ย
หูจักอยู่บ่อีแม่ โอ้ยข่อยคือบ่หูจัก
ลูกแม่เอ้ยแม่บอกว่าลูกก่อนอย่าไปย้อนดอกแขนกวยเฮานี่เป็นคนรวยสร้างวัดใดจะเลิศลงไปปะปงวัดเหนือบนสิได้บุญปานามากพระขี้กาเพื่อจังพระโนวัดไต โอ้ โอ้ยอียา อียา บ่เศร้า สั้นดอกนาอีลูกหาตายเป็น ต่อจากนี้แม่ก็บอกโจ้งๆไปส่งอีกหนสองรอบมึงลูกคนมึงขืนเลือดแม่ขี้ต้องตายเมียนยาแกนติดแม่หาเสียนยาแกนอกไปหาหอกผ้ากระจอกขึ้นจากพระวัดใต้บุญสิได้ยาชูฝัน ขั้นมึงไปอีกนั่นแปลว่ามากสมภาร
แน่
มึงมากเขาแท้
บ่ได้มักแม่เอ้ย
ไม่ได้มากมึงสิเรียนไปเฮ็ดหยังมันแม่นเขาบอกพื้นกูเบิด
เอากะสิเว้าเบิดนั่นตัวเพิ่นก็เว้าความจริงสู่ฟัง
จริงว่าจริงมึงเอาอหย่างมาเป็นบรรทัดฐานมึงเอาอหย่างมาวัด
เอา กะหลักฐานนั่นเด้แม่
หลักฐาน
ข้างกกโพธิ์เลาะสาน้ำนั่นเด้แม่ หม่องกอไผ่เจ้าอยู่นั่น เจ้าหยับเอาเข้าไปเมืองหลักเขตแดนแล้ว
สิหยับจังได๋ กอไผ่มันอยู่ไสมันก็อยู่หั่นล่ะ
เอา
มันบ่ไปปลูกใหม่หั่นน่ะ ผู้ใดสิย้ายกอไผ่ได้เดี๋ยวนี้
กะเจ้านั่นตัวย้ายเอาหยับเอาอยู่นั่นเด้แม่
หยับเอาไส
กะหยับเอาทางแดนเจ้านั่น เจ้าเป็นหยังคือสับออก บัดทางแดนวัดเจ้าเป็นหยังคือบ่สับออกซั่นน่ะ
มึงบ่เบิ่งติส้วมอยู่หั่น
เอา เป็นหยัง
โอ้ย กูบ่ว่าสิอยากเด้อ วิตามินบี วิตามินซีแซ่บ ก็สิไหลไปหั่น หน่อมันงาม กูก็บ่ชวนเด้อ
มันก็แม่นอยู่แม่ หน่อไม้นั่นมันเป็นหน่อไม้เจ้าอยู่ แต่ว่าดินน่ะมันเป็นดินวัด ดินวัด ดินวัดแม่
กูย้ายฮั้ว กูก็ย้ายเอาหน่อไม้กูเด้ล่ะ กูบ่ได้เอาดินวัดเด้
เอา ก็ย้ายเอาหน่อไม้เจ้าอยู่ แต่ว่า
หน่อไม้มันสิฮู้ติ มันบ่ได้เข้าโรงเรียน มันมีแต่ตา มันสิฮู้ติว่าอันไหนของโยมของพระก็ได้ มันปงไปไสก็สิเป็นหยังเด้อ บ่ว่าวัดหรือว่ากูเอาเบิดล่ะ
เอา บัดหามันแผ่ไปฮอดศาลาเด้
บอกผู้ใหญ่สมจิตมั่งโลด
บัดหามันแผ่ไปฮอดโบสถ์เด้
ยกพระประธานหนีโลด
บัดหามันไปฮอดเมรุเด้แม่
เออ อันนี้กูบ่ทันนี่ทุบ กูสิเผามึงกับยาคูง่องก่อน กูจังสิม้าง
โอ้ยแม่ เจ้าเฮ็ดแบบนี้เจ้าสิบ่มีพี่มีน้องเด้แม่
บ่มีกูก็บ่งืด พญาสังลาวก็ตายเองลาวเด้ล่ะ ลาวบ่ได้เอาผู้ใดไปนำเด้ล่ะ นั่งอยู่นี่ตายแทนกันบ่ได้จักคนดอก มีอยู่บ่ แม่ยายโพบอกพญาสังบ่ เฒ่าเอ้ย เจ้าไปเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอก เจ้าไปจักเดือนหนึ่งเจ้าจังมา ข้อยสิไปดอก บัดนี้เปลี่ยนกันได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
บัดยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่น เจ้าสิบ่มีพี่มีน้องมาเบิ่งมาแยงเจ้าเด้แม่
บ่ได้งืด บ่ได้แคร์กันแล้วกันล่ะ ใจแสนสร้อยสยางไม่เคยแคร์ใคร กูบอกว่ากูสิป่วยสิโซ่ มื้อนี้กูเหมารถไปโรงพยาบาลแต่เมื่อวานนี้ บ่ได้ผู้ใดว่ายากนำดอก แม่นมาเบิ่งกูก็เฮ็ดหยังให้กูบ่เป็นเด้ บ่แม่นแพทย์แม่นหมอ มานั่งกินน้ำเปลืองค่าไฟแช่ตู้เย็นกูซื่อๆ เดี๋ยวสิมานั่งก็สิถามหาหมากหาพลู เมือบ่เป็นก็สิถ่ากินข้าวแลงนำ ให้แล้วจะมาพ้อเฮากินข้าวอยู่บ่เอิ้นก็สิว่าเฮาอีกล่ะ กูบ่มัก
แม่
แม่หยังลูก
คำโบราณเพิ่นก็ยังว่า